มีนี่ด้วย
ลูกโดด <laughs> นี่
ห่อนึ่งไก่ใบยอ
หอมหอมหม้อหมอเจ้าพอเหรอ คั่วพริกแล้วก็เอาไก่ลงเลยเจ้านี่ เอาไก่ที่เราเตรียมสับเป็นชิ้นไว้เรียบร้อยเนาะเราก็จะเอามาคั่วกับพริกก่อนเจ้า ผักนี่วันนี้แม่บ่ใส่นี่เด้นะเจ้านี่ เห็ดลมว่ะลำเนอวันนี้นะ มีเห็ดลมใบพญายอว่ะ ใบแคเจ้า หยังสะปะสะปึ้งน่ะบ่แข้งบ่เขือ เอาใบบะตาเสือวาง ตักคั่วไก่ของเฮาลงเลยเจ้านี่นะดู ตักคั่วไก่ลงเลย อือหือ สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกินดูปลาเข้าครัวกันแม่แก้วเจ้า วันนี้อีแม่เปิ้นจะย่างห่อนึ่งไก่สูตรพื้นบ้านลำๆเจ้า วันนี้ใส่แถวให้ลมปุ่นนะเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมเปิ่นๆก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันกำนอเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
แกงผักป้อม
ใส่เม็ดผักป้อมลงมา เสร็จแล้วก็ตำเลยเจ้า ตามด้วยข่าเจ้า จะไคร้หรือว่าตะไคร้ ตามด้วยหอมขาวเจ้า หอมแดง แล้วก็จะมีเกลือเจ้า ใส่เกลือลงมา ตามด้วยพริกแห้งเจ้า แล้วก็จะมีกะปินะเจ้านี่ ใส่กะปิลงมา นี่เจ้าตั้งหม้อแล้วก็เอาอันหอมขาวลงมาเจียวให้มันหอมก่อนเนาะ อันนี้เขาจะทำการคั่วไก่ก่อนนะเจ้าแล้วถึงจะเอาไปห่อนึ่งเนาะ มันจะได้ล้ำแล้วก็หอมแหมน้อยเจ้า นี่เจ้าเสร็จแล้วเขาก็มาตักพริกติดตามนี่ เอามาคั่วเลยเจ้า เอามาพัดน้ำมัน เอามาเจียวให้มันแบบ มีกลิ่นหอมให้มันแบบว่า ล้ำขึ้นนะเจ้าที่เขาใจวิธีนี่เนาะ แล้วก็สุกเร็วเลยเจ้า คั่วพริกแล้วก็เอาไก่ลงเลยเจ้านี่ เอาไก่ที่เราเตรียมสับเป็นชิ้นไว้เรียบร้อยเนาะ เราก็จะเอามาคั่วกับพริกก่อนเจ้า คั่วหมอกคือมันมาให้พอดีเนาะ มาให้พอดีก็คือประมาณว่า เกิงสุกเกิงดิบมาให้พอดีนะเจ้า มาได้สุกจนล่ำไปเนาะ เพราะว่ากระเดี๋ยวเขาจะเอาไปทำการห่อนึ่งแห่งกำเจ้า นี่ เอามาคั่วพัดให้มันหอมให้มันลำเพิ่มขึ้นนะเจ้า สูตรนี้เนาะ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันได้เน้อ นี่เจ้าคั่วไก่มาสักกำใส่น้ำล้างครกลงมาเนาะ นี่เจ้าอีแม่เป็นทอกพักลงไปละ หลังจากที่เราเทน้ำล้างครกไก่สุกแล้วเราก็เอาผักลงมาทอกเนาะ เดี๋ยวเราก็จะคลุกเคล้าตึงผักตึงไก่นี่ให้เข้ากันหมดเลยนะเจ้านี่นะ ปรุงเครื่องด้วยแป้งหวานให้หน่อยดอก ผักนี่วันนี้อีแม่บ่ใส่นี่เด้อนะเจ้านี่ เห็ดลมว่ะ ลำเน้อวันนี้นะ มีเห็ดลมใบพญายอว่ะ ใบแคเจ้า หยังสะปะสะปึ้งน่ะบ่แข้งบ่เขือแน่ ใส่รสดีไปตัวเหียดู นี่เจ้าเสร็จแล้วเราก็กลนคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เพราะว่าใส่เครื่องปรุงไปละ นี่นะ ดู โอ้โห หอมหอมเจ้า ดู มีบะแข้งบะเขือ วันนี้ใส่แบบเป็นเซตผักนักขนาดเนอเก็บลูกตุ่งมาล้วนๆเจ้า เป็นผักออร์แกนิกเนาะ เก็บลูกตงลูกสวนปลูกเองเจ้า เป็นผักเครื่องแกงแคเลยนะ วันนี้นะจะเหมาะขนาดเนอเพราะว่าผักหลากหลายมากๆ อืม หอมขนาดเลยเหรอ แล้วก็จะมีข้าวคั่วเจ้านี่ ใส่ข้าวคั่วลงมาดู ใส่ข้าวคั่วตัวซ้ำหอมซ้ำนัวเจ้านี่นะ เหมาะ ห่อนึ่งไก่แบบพื้นบ้านล้านนานี่ต้องใส่ข้าวคั่วด้วยนะเจ้าลำๆเนาะ ดู นี่ คนคนคนเข้ากันเลย อือหือ นี่เจ้าเขาจะมาเริ่มห่อกันละ เอาใบตองซ้อนกัน เอาใบบัตตาเสือวาง ตักคั่วไก่ของเราลงเลยเจ้านี่นะ ดู ตักคั่วไก่ลงเลย อือหือ เสร็จแล้วก็ตบเลยเจ้า ตบตอง ห่อ อันนั้นมีลูกโดดด้วยนะเจ้านี่นะ
เพิ่มที่ใส่ค่ะ
บางคนก็ชอบลูกโดดว่ะ ใส่นักๆหน่อยไว้ <laughs> เนาะ ตบตองก่อน กำมันใหญ่เนาะ มันต้มดี
ว่าไงเนี่ย
เรียบร้อยแล้วก็เอาไม้มัดกะลิดเรียบร้อยเจ้า นี่เอาวางใส่นี่ไว้ก่อน
อ๋อใช่
นี่เจ้าห่อหนึ่งห่อสุดท้ายละ ดู อือหือ ใครจะได้จบเป็นผู้โชคดี ตับไตไส้พุงอยู่ไหนมูเนอ <laughs> ห่อสุดท้ายละ นี่ วันนี้เราห่อกินเองเจ้าก็จะห่อกำแบบหนักเนาะ ห่อหนึ่งนี่ก็คือแบบอิ่มเลยนะ สำหรับห่อหนึ่ง นี่ดู อันนี้ทั้งหมดนะเจ้าที่ห่อได้เนาะ อันนี้ห่อสุดท้ายแล้ว ไม่มัดกันลิดเนี่ยจบเลย ก็เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตั้งเตาแล้วเจ้า แน่ นี่เจ้า เราก็เอาซึ่งมาตั้งเตาเลยเนาะ วันนี้เราจะนึ่งเตาแก๊สเจ้า พอดีว่าวันนี้ตั้งนอกเป็นฝ้าเป็นฝนเป็นลมแห้งเจ้า ก็เลยได้มานึ่งเตาแก๊สเนาะวันนี้นะ นี่เจ้าซุกละห่อนึ่งไก่ของเฮา เดี๋ยวมาดูกันเลย วันนี้เป็นลมเป็นฝน่เนาะ
ห่อนึ่งไก
มืดเร็ว โอ้โห
มีนี่ด้วย
ลูกโดด <laughs> นี่
ห่อนึ่งไก่ใบยอ
หอมหอมหม้อหม้อเจ้าพอละ หน้าตาน่ากินขนาดเลย